ผมสวัสดีครับผม เช้านี้ที่อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร มื้อนี้จะมาถ่ายประวัติของ พระอรัญอาสา เจ้าเมืองกุสุมาลย์คนแรกเนาะพี่น้องเนาะ ว่าไทโส้เฮานี่มาจากไส เหตุใดจังมาเป็นเจ้าเมืองคนแรกของกุสุมาลย์เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็สิขอเล่าสู่พี่สู่น้องฟังคันเล่าผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัย ชาวไทยกุสุมาลย์หรือไทโส้หลายๆเนาะพี่น้องเนาะ กาสิเล่าแต่แค่ หูจักแค่จำได้นิดๆหน่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ว่า ไทโส้กุสุมาลย์นี้มาจากไสเนาะของฝั่งลาวในสมัยก่อน ในพุทธศักราช 2371 คนไทโส้มาจากแขวงคำม่วนอยู่ฝั่งลาวแขวงคำเกิดทางฝั่งลาวแขวงไชยบุรีกองแก้วอยู่ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะถูกกวาดต้อนมา ตอนนั้นพี่น้องเอ๋ย ในพุทธศักราช 2371 ถูกกวาดต้อนมา เพื่อ บ่ให้คนลาวในสมัยนั้น ไป สนับสนุนยวน คนไทยก็เลยกวาดต้อนคนลาวมาอยู่ฝั่ง ซ้ายหรือฝั่งขวา ก็เลยกลายเป็นคนไทยเท่าปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่เป็นศูนย์ วัฒนธรรมไทโส้เนาะพี่น้องเนาะหากคือสิเข้าบ่ทันได้พี่น้องเพิ่นน่าสงสัยที่บ่ทันได้เปิดพี่น้องเอ้ย ศูนย์วัฒนธรรมไทโส้ผมก็ฮู้จักคร่าวๆเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ย เมื่อสมัยก่อนเพิ่นถูกกวาดต้อนมาเพื่อ บ่ให้คนลาวในสมัยก่อนหรือคนโซ่ในสมัยก่อน ไปสนับสนุนยวนเนาะพี่น้องเนาะ อย่างนี้เพิ่นก็เล่าแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เขียนในประวัตินั้นแหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวผมจะพา มาเบิ่ง เฮือนซาน ของไทโส้ในสมัยก่อนนะพี่น้องเนาะ เฮือนซานของไทโส้ในสมัยก่อนก็เป็นลักษณะนี้ประมาณนี้พี่น้องเอ้ย เฮือนโบราณพี่น้อง เฮาสิเบิ่งเฮาสิเข้าเบิ่งในศูนย์วัฒนธรรมเข้าบ่ทันได้พี่น้องเพิ่น ยังบ่ทันได้เปิดพี่น้องเอ้ย ครับผมนี่คือลานวัฒนธรรมไทโส้เนาะพี่น้องเนาะ ที่ถูกกวาดต้อนมาในสมัยนั้นก็กลายเป็นคน ไทโส้กลายเป็นคนไทยในปัจจุบันนี้หาอยู่หากินตามภาคอีสานเนาะพี่น้องเนาะทั่วไป คนลาวในภาคอีสานทุกจังหวัดพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาอพยพมาจากทางฝั่งลาวพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย จนถึง ทางสุโขทัย ทางเมืองกาญทางสุพรรณบุรีคนลาวก็ถูกกวาดต้อนไป อยู่ทางพุ้นก็เลยกลายเป็นคนไทยในปัจจุบันนี้พี่น้องเอ้ยสายเลือดลาว เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย ก็เลย ตั้งหลักปักฐานหาอยู่หากิน นี่คือ รูปปั้นของคนไทโส้ในสมัยก่อน ที่เพิ่น ทำมาหากินอยู่ตามโคกตามป่า หรือถือธนูไปล่าสัตว์เพื่อเอามาเลี้ยงชีพในสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ รูปปั้นก็ปานคนมีชีวิตพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับเฮือนซานของไทโส้ในสมัยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เสียดายผมเข้าไปถ่ายในศูนย์วัฒนธรรมบ่ได้พี่น้องเอ้ย เพราะหยังเพิ่นปิด เพิ่นบ่ทันได้เปิด เป็นไดพี่น้อง งามบ่เฮือน เฮือนหลังนี้อยู่ได้จริงบ่ อยู่ได้จริงครับผม พักผ่อนหย่อนใจได้พี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นเฮ็ดจำลองมาเพื่อให้คนได้เบิ่งว่าสมัยก่อนเพิ่นใช้หยังมุงหลังคา เพิ่นใช้หญ้า หญ้าคา แล้วก็ใบตองพี่น้องเอ้ย ใบตอง สานผ้ากระแตะ สานผ้ากระตาดขังเฮือนขังซานเนาะพี่น้องเนาะ ไผมีฐานะนี่ก็เป็นไม้แป้น ไผมีฐานะก็ได้ อบต. นาโพ ละออ จักแปลว่าหยัง ละออผมก็ลืมเลยพี่น้องเอ้ย ละออ นี่แหละครับผม ศูนย์วัฒนธรรมไทโส้ของอำเภอกุสุมาลย์เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้ เอา ไผผ่านไปผ่านมา อยากเข้ามาชม อยากเข้ามาศึกษาเบิ่งวัฒนธรรมไทโส้ก็ขอเชิญเด้อพี่น้องเด้อ ว่าวัฒนธรรมไทโส้เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ในสมัยก่อน นี่เฮือนเป็นฝาไม้ ในสมัยก่อนก็อาจสิมีฐานะเนาะพี่น้องเนาะ จั่งมีแป้น มีหยังเฮ็ดฝา แต่ส่วนมากในสมัยก่อนเพิ่นสิใช้ฝาใบตอง ฝากระตาด หรือมุงด้วยหญ้าคาพี่น้องในสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้บ่ค่อยเห็นเลยพี่น้อง เบิดละ เฮือนเก่าๆ หลังเก่าๆ แบบของคนโบราณในสมัยก่อนพี่น้อง ยังก็ยังแต่ในศูนย์วัฒนธรรมไทโส้นี่แหละพี่น้องเอ้ย หม่องอื่นบ่เห็นแล้ว เป็นไดพี่น้อง วิวไกลๆ ส่องเบิ่งสวยงามบ่พี่น้อง คือบ้านเมืองโบราณบ่ ปานบ้านเมืองลับแลนะพี่น้องเนาะ ในสมัยก่อนเนาะ เพราะมันเป็นเฮือนหลังเก่าๆ เป็นเฮือนซานลานซองที่มุงหลังคาด้วยหญ้าคา ใส่ฝาใบตอง เฮ็ดฝากระตาด เฮ็ดฝาเฮือนฝาบ้านเนาะพี่น้อง